ง้างเลยมาที่เหมือนแบบรถยกดัมอะทั้งๆที่ความจริงมันมีบ่าตรงนี้เป็นตัวช่วยยันไว้เนี่ยมาคลุมตรงไอ้บ่าเนี่ยคลุมไว้ เราซ่อมได้นะแต่อะไรบางทีบางอย่างโอ้โหแรงเหมือนสเปรย์ฉีดกรีดผ้า ระบบแสวงเครื่องเหรอ <laughs> ไอเนี่ยมันอยู่สภาพแบบโอ้โหยังกับซอมบี้ฮะทิ้งมาเถอะไม่น่าใช้หรอกเดี๋ยว แต่งให้ของเก่าเนี่ยอันเนี้ยโยนทิ้งจะใส่ไปให้แล้วกันนะแล้วก็ไปหาไอ้นี่มาใหม่เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ไอ้เนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใส่กับขนาดนี้เนี่ยมันถึงจะโอเค เนี่ยมันถึงจะได้นะครับ ตัวนี้มันแตกมันก็เลยไม่มีบ่ารับแบบนี้ไง นี่มันมีบ่ารับอยู่โอ้ยงานใหญ่นะเนี่ย นี่มันไม่มีเสาตรงนี้ ยิงสกรูช่วยเหรอ ไม่มีเนื้ออีกอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวหาแนวคิดก่อน เห็นจุดแก้แล้ว คือตัวนี้มันหักใช่ไหมมันก็จะ ง้างเลยมาที่เหมือนแบบรถยกดัมอะทั้งๆที่ความจริงมันมีบ่าตรงนี้เป็นตัวช่วยยันไว้เห็นรูตรงนี้ไหม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เจาะเป็นเกลียวปล่อยแล้วก็เข้าไปล็อกไว้คือตรงนี้มันจะมีบ่าอยู่ไงเนี่ย ล็อกไม่ให้มันออกมาข้างนอกนะก็จะได้ ใช้งานต่อได้ โอเคเรียบร้อย จุดตรงนี้นะให้เราตัดสายยางตัดออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็ร้อย ลองดูก่อนเข้ามาแค่นี้ประมาณนี้ ยาวไปหน่อยก็ตัดออก เราก็ร้อยบนนี้เลย แล้วก็ให้มันเนี่ยมาคลุมตรงในบ่าเนี่ยคลุมไว้ มันก็จะมีเหมือนกับเป็น ตัวรับสายอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ พยายามขืนมันหน่อยแล้วก็ เอาเข้าอย่างนี้ มันก็จะแนบแน่นแล้วก็ สวยงาม เสร็จแล้วเราก็ ร่นสายส่วนนี้กลับก่อน โอเคอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต่อสายตรงนี้เข้าไป ต่อสายแป๊บนึง ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวเช็คก่อนแล้วก็รูดไอ้นี่ขึ้น stop โอเคใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็ รูดมันขึ้นไปเลย รูดเข้าไปแบบนี้ นะสวยแล้ว นี่ก็ใส่เข้าไปก่อนนะ ก็โผล่มาสัก มันก็จะชน ข้างในเนี่ยชนสังเกตดูข้างในชนก็โอเคหยุด โอเค เรียบร้อย ก็อย่างนี้ถึงเนี้ยดูเป็นแฮนด์หน่อยนะ มันต้องไซส์นี้ครับพอดีเพราะว่าไซส์ที่คุณให้มามันเล็กเกินไปเนี่ย อันนี้มันเล็กไป นี่ก็เท่เลยเนี่ยมัน ล็อกสายแมนปลดล็อกก็ โอเคเรียบร้อย อ่ะเสร็จไปอีกหนึ่งกระทง น้ำมันค้างคาบูนะ เอาให้หมดคาบูครับ โอเค หมดคาบูแล้วนะครับ สุดยอดแรงไม่แรงคิดดู อันนี้ควันที่ล้างด้วยน้ำมันนะ เอาไป หวังว่าคงจะถูกใจนะครับ
โอเคค่ะ เอาที่ แก้วจะไปจ้าง
เราจะเป็นช่าง โอ้โห